เปลี่ยนอีโมจิอ่ะ กูอยากตั้งค่ามันมีอะไรไหมมึงมีเป็นอะไรกับกูไหม
เออเออเอ้ยเจ็บแผลเฮ้ย
กูตั้งค่าแม่งเลยตั้งค่า มากูจะเปลี่ยนอีโมจิละ
เออเออเออ
เอาอีโมจิเลยดี
ต้นถิ่นมาเร็วๆเข้า ROV นี่โอ้
เอาตาเดียวพอเด้อมันจะนาน
เออ
เฮ้ย ไอเกมกระปุกอ่ะ ดูเกมโง่ดิ ดูเกมโง่ดิ ไอเกมโง่ไอเกมโง่โทรศัพท์โง่วะไม่กูจะไม่โทษโทรศัพท์ตัวเอง <laughs> กูไม่ควรโทษโทรศัพท์ตัวเฟซมูฮอค
โมฮอกนะ บ่อยโมฮอก
ผมมีมูลาดนะ
เฮ้ยยังมีมูลาดบ่เอ้ามีมูลาดได้ไงอ่ะ
เอ้า
ไอ้เหี้ย
เอ้า
เอ้า
เฮ้ย
มึงไม่มีมูลาดได้ยังไงอ่ะเฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยแต่รหัส
เอ้ยรหัสผมเลเวล10อ่ะ
เหี้ย
ผม
เฮ้ย
มีมูลาดอ่ะ
ไม่มีมูลาดมีไอ้นี่ไอ้ตัวใหม่นี่ เนี่ย
เออ ก็บอกแล้วรหัส
ถาวรด้วย
ก็บอกแล้วรหัสผมมันเทพไง
นี่มีตัวนี้ก็มี ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้กูจำไม่ได้เหมือนกัน ไอ้เจ็ดแม่ ดูแลวิธี 5v5 เนาะ
อืม
เอาเป็นสุ่มนี่เลขห้องเอาเลขห้อง เลขห้องมันเล่นยังไงอ่ะ มันเข้ายังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ นี่ทำห้องนี่หาเลขห้อง88292กดตกลง นี่แล้วก็แอดกูเป็นเพื่อน เข้าใจแล้วเย็ดแม่แอดกูเป็นเพื่อน
ก็บอกแล้วเอ้ยให้ผมมีได้ไงมูลาดอ่ะ
ก็เข่งเกิน
เก่งไงเออ
สักพักแม่งพี่เผลอเติมไปให้
ไม่ว่าจะ รหัสอะไรพี่ก็ยังมีมูลาดได้ล่ะเออ
เก่งเกิน
รหัสพี่รหัสน้องก็ยังมีมูลาดอ่ะ
ไอ้เหี้ยหมูแต่ skin กระจอกมากไม่มี skin no skin
เออ ไม่เป็นไรยังดีกว่าคนไม่มีอ่ะ
สวัสดี ดูคนเรา